ตัวใหญ่บ่ดำ
ครับมาคน มาชมบรรยากาศการหาปลาแบบบ้านนอกครับ
เนี่ย เฮ้ยกันมากกว่าไม่
ครับ เนี่ย อ๋อ
ไม่
ลอดแหแล้วก็
แหมบ่จม
เอาเสียแหนั่นมาแล้ว
นู่นเนาะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตัวใหญ่แล้ว ปลาลาบยี่สกยี่สก เข้ากระสอบไปแล้วหนึ่งตัว
ดังมันน่ะ
ฮะ
ไหนเนี่ยสวน
ฮะ
พวกว่านะ
เอาห้าดังแล้วก่อน
มุมนั่นก็นี่เข้ามุมเข้ามุมนี่เข้ามุมนี่นี่
โอ้ช่วงนี้จะทำไปครับถือว่าใจจะได้
การหาปลาแบบบ้านนอกครับเนี่ย ปลาที่สระนะฮะ
มันน่าออกเนี่ยเนาะ
นี่
ไปยัง
เอาปลาไปใส่
ตัวมันยัง
งาน ทวดนะครับ
เนาะ
งานขาวดำครับ งานขาวดำ เป็นไง
ตัวดังก็ ตัวแหก็
หืม
ไม่
ไง
ตัวน้อยตัวนี้ตัวใหญ่มีเนี่ย
หลักไหมอะ มาตัน มาตัน
บ่มีว่ะ เนี่ย
ยังไม่โดนปลาเลย
แน่หัวนี่อีปุ่นเต็มหมดละ
ฮะ ทำไมอีกอะ
ลากมาตันมันนี่ นี่ก็นี่ลำ อ๋องั้น
แดง พูดต่อมาไป
ยังเล่นนี่เนี่ย
นี่มัน
นี่เนาะ นี่ตัวใหญ่
ป้าเนาะ
ใหญ่เนาะ
นู่นแหแกนั่น นี่ถามหา
ใหญ่เนาะ
ปลาขึ้นนักอยู่ หายไปไหนหมดปลา
ถึงไม่เนาะ
ให้มันเหี่ยวนะ
เออ
บ้าเนี่ย ไม่เหรอ คนข้ามนี่เรานี่ น้อยกว่านี้เนี่ย ยำแห้งก็ได้กว่าจะยำสักทีแบบนี้
ขาเอาเข้ามาลายไปเต้เนี่ย
โอ้ยนี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ในที่ป้านะ ป้าถือไม่นี่
เป็นนี้น้องกัน
ก็ตัวใหญ่เป็นเอากันละ
วันนี้ถ้าตัวใหญ่เอา ตัวน้อยปล่อย
นี่
แหกว่ามัน
แหกวางนี่นี่เอานี่มันโอเค เอาขั้นเถอะ
เนี่ยชอบ
ไม่นักแก
ไม่หลาย บ่ทันปลา
ฮะ
ออกแล้ว
กวางนั่นน่ะ
ก็ฮักอันห้องเหลือสองอัน
โอ้
นู่นเสียบอยู่นี่นี่
ฉันใจกี้แต่ว่าเขานี่เนี่ยเขาไปไหน
หนีไปไหนน่ะ
เนี่ยของอยู่เนี่ยปัน
ไง
ลายปันนั่นเหรอ
มุมนั้นครับ
ฮะ
เข้าได้เด้อ
เออรู้กันน่ะ เออบึ้นเอาตรงนั้นไปเขานี่นี่เขาดันหน้ากองเงิน
ปลาออกไปตรงนั้นน่ะเอากระสอบกระสอบ กระสอบกระสอบอ้าวไปอีกแล้วปลาลาบปลาลาบ
สาว
เอาเอาเอาเรื่อง ตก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 
เอาเร็วสองตัวแล้วเร็ว ชอบมา
ใส่ถังนี่มันจะนั่นฝาจะนั่น น่าเร็ว น่าเร็ว ป่าหน้าห้อนซ้ำ
มี
มา
เอ้ยมันกับมันหดกันไปเด้อ
ครับผม พ่อตาด่างมันไปสาง
สู้จะกินข้าวกันมาเลย
เข้ากับอยู่นั่นไง
พูด
หมูมีแก้ว
พูดไปไปป่ะ
มันหมูมีแก้ว
บ่มีแก้วอย่างมัน
<laughs> มีแตะเข้า มีแตะเข้านั่นน่ะ
ตัวบ่ญาแก้วมันก็เจ้า
อืม
เอามัน
โอ้ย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  ตัวน้อยอยู่กะนี่ เผากะ
เอา
เอา
พอลูกขันเอายอม
โอ้น้ำ
หมายเยอะครับหมายเยอะนี่ บรรยากาศ
ไม่กูบ่แม่นนะวัน
นะครับ
น้ำ
แบบบ้านๆครับแบบบ้านๆเผาปลาครับ
มันจะนี่เขาใส่เหล้านะ
ครับ อืม
อย่าไปว่าน้ำนะ
<laughs> เฮียนะ
ว่าจะนี่นะ
อยู่ในถังน่ะน้ำ นี่อยู่นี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 ่ ในถังน่ะเป็นน้ำทั้งนั้นน่ะ
อันนี้ก็น้ำเหล้าก็ต้องน้ำ
นี่นี่อันนี้นี่
เหล้าก็น้ำ ปลาเลอเหรอเฮ้ย
เอาขึ้นมาอีกแล้ว พอแล้วพอแล้วปลาปิ้ง
ปลาเลอล่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ถ้ามีก็เอาไหม
เหลือแต่ปลาลาบเหลือแต่ปลาลาบ
ปลาลาบไว้เขาหันน่ะบึ้นนะ มันแม่นเรื่องนั่นน่ะ
กระโดดออกหมุนมันออกไปพุ่นหมดแล้วกะ บรรยากาศ
เอาอันแหเอาอย่างขึ้นไหมก่อนก็ได้
เยียบครับ กลับบ้านๆครับ นี่ครับ
ล่างเหกา
ปลาเกลือเนี่ยแน่ เกลือก็มีก้าเกลือ
ไหวใกล้ให้จะไปกินแน่ลุงตี
อากาศบ้านครับปลาเผาปลาเผา แบบบ้านๆเรานะครับวันนี้
พริกมาพักกับเจ้าเฮ้ยเนาะ
อืม อืม
ก็ได้ละ
อืม มีแต่ไม้ครับมีแต่ไม้
ไอ้ไงเล่นเมื่อกี้ไม่จี้มันออกอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าจะออกเนาะ
บรรยากาศบ้านๆครับ นี่ครับบรรยากาศของเราบ้าน ธรรมชาติครับจะครับลงปลาครับลงปลา มีแต่เหือะ เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันคลิปหน้าครับ